สวัสดีค่ะได้เวลาข่าวกีฬาค่ำคืนนี้แล้วนะคะเริ่มกันที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะอัญเชิญไฟพระฤกษ์เปิดกิจกรรมวิ่งคบเพลิงซีเกมส์และอาเซียนพาราเกมส์อย่างยิ่งใหญ่ค่ะ
Reaching for the light. Thailand 2025. Let's go for gold tonight.
พาไปที่ลานกิจกรรมหน้าอินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพมหานครค่ะวันนี้นายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานพิธีอัญเชิญไฟพระฤกษ์ร่วมกิจกรรมวิ่งคบเพลิงไฟพระฤกษ์การแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 และกีฬาอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 13 โดยมีคณะทูตจากประเทศอาเซียนนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยตลอดจนนักกีฬาสื่อมวลชนและผู้ให้การสนับสนุนเข้าร่วมกิจกรรมอย่างคับคั่งค่ะ ก่อนเริ่มการวิ่งคบเพลิงไฟพระฤกษ์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านก็ได้เป็นประธานกล่าวแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานไฟพระฤกษ์เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจสูงสุดแก่ผู้จัดการแข่งขันและนักกีฬาทุกท่านสำหรับพิธีอัญเชิญและการวิ่งคบเพลิงไฟพระฤกษ์วันนี้ค่ะจัดขึ้นพร้อมกันใน 3 จังหวัดเจ้าภาพกรุงเทพมหานครชลบุรีและสงขลานะคะที่ในเดือนหน้าแล้วเดือนธันวาคมนี้ก็จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์นั่นเองค่ะโดยในส่วนของกรุงเทพมหานครใช้ระยะทางวิ่งทั้งหมด 67 กิโลเมตร มีคณะกรรมการจัดการแข่งขันตัวแทนจากภาครัฐบาลภาคเอกชนนักกีฬาผู้สนับสนุนหลักอาทิคณะผู้บริหารบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนและบริษัทในเครือ CP นำทีมโดยซิกเว่เบรเก้ประธานกรรมการบริหารกลุ่มธุรกิจโทรคมนาคมและดิจิทัลเครือเจริญโภคภัณฑ์และประธานคณะผู้บริหารกลุ่มบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนรวมถึงดร.ธีรพลถนอมศักดิ์ยุทธประธานคณะผู้บริหารด้านความยั่งยืนองค์กรและการพัฒนากลยุทธ์เครือเจริญโภคภัณฑ์เข้าร่วมค่ะ พาไปดูบรรยากาศการวิ่งนะคะจุดเริ่มต้นเลยเริ่มจากท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นคนวิ่งไม้แรกจากอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะคะจากนั้นไปตามเส้นทางรอบกรุงเทพส่งต่อไม้สำคัญให้กับบุคคลมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้สนับสนุนหลักนักกีฬาร่วมเป็นผู้ถือคบเพลิงทั้งหมดรวม 73 ไม้ด้วยกันค่ะก็มีน้องๆนักกีฬาอย่างน้อง ST วริรยาสุขเกษมน้องหยูบัลลังก์ทับทิมแดงภูริพลบุญสอนมีดาราศิลปินอย่างพี่โดมปกรณ์ลำแจ๊สชวนชื่นรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นมาด้วยนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีกลุ่ม CP อาสาค่ะมาร่วมทำความสะอาดเก็บขยะตามแนวทาง Green Sea Games ภายใต้นโยบาย Zero Waste ของเครือ CP ด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ค่ะมีผู้ให้การสนับสนุนจากหลากหลายภาคส่วนนะคะมาร่วมผลักดันในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันทั้ง SEA Games และอาเซียนพาราเกมส์คราวนี้ค่ะ ก็มีทั้ง True Corporation ร่วมสนับสนุนทั้งเครือข่ายเชื่อมสัญญาณก็มีการติดตั้งรถโมบายด้วยนะคะ ขยายสัญญาณกว่า 130 จุดทุกสนามใน 4 จังหวัดเจ้าภาพ รวมไปถึงทั้งอาเซียนพาราเกมส์ที่นครราชสีมาด้วยค่ะ และยังมีการมอบซิม True 5G อินเทอร์เน็ตไม่จำกัดให้กับนักกีฬาเจ้าหน้าที่ทั้ง 11 ชาติในอาเซียนด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดผ่าน True Vision Now ด้วยค่ะ จากนั้นค่ะพาไปดูบรรยากาศที่บริเวณอาคารกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติปทุมวันนะคะนี่เป็นจุดที่ 2 ค่ะ ทางบริษัท CPALL จำกัดมหาชน โดยมีนายวิชัย จันจริยากุล กรรมการผู้จัดการบริษัท CPALL จำกัดมหาชนนำทีมผู้บริหารพนักงาน 7-Eleven ร่วมวิ่งคบเพลิงอัญเชิญไฟพระฤกษ์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะก็เป็นจุดที่ 2 ต่อจากที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ CPALL และ 7-Eleven ยังร่วมส่งต่อพลังใจให้กับคนไทยผ่านแคมเปญ 7 ชวนเชียร์สุดใจทีมไทยแลนด์เชิญพี่น้องชาวไทยส่งแรงเชียร์และพลังบวกให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยรวมไปถึงนักกีฬาทุกชาติที่เข้าร่วมแข่งขันด้วยค่ะเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จอย่างเต็มภาคภูมิและร่วมกันสร้างภาพลักษณ์อันงดงามของไทยเราในฐานะเจ้าภาพนะคะสำหรับ SEA Games จะแข่งขันวันที่ 9-20 ธันวาคมนี้ใน 3 เมืองหลักคือกรุงเทพชลบุรีและสงขลา จากนั้นจะเป็นมหกรรมกีฬาอาเซียนพาราเกมส์ค่ะวันที่ 13 ครั้งที่ 13 นะคะระหว่างวันที่ 20-26 มกราคมปีหน้าที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะก็สามารถติดตามรายละเอียดต่างๆได้ที่แฟนเพจ Facebook SEA Games Thailand 2025 นะคะและอย่าลืมค่ะในช่วงการแข่งขันกีฬา SEA Games นะคะสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ค่ะทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT2HD ของเราก็จะถ่ายทอดสดตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ให้ได้รับชมกันเลยค่ะ